ตัวนึงครับ โอ้ข้ามหลัง รีบจับครับรีบจับ ข้ามหลังไปเลยครับตัวนี้ ไม่ค่อยใหญ่ครับ เรียบร้อยกระบอกรุด โอ้โห กระบอกตกน้ำ จมน้ำแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เสียงไรครับกระบอกตกน้ำเฉย เฮ้ยล่ะ โอ้ตกไปลึกแท้ หมากระถือกระบอกกระตกน้ำโอ้ เรียบร้อย เปล่าไรครับ คุณหงายท้องตายเลย ยังแม่น เขาหัวเลยครับ บดินเลยเขาลูกกระตาเลยนี่ โอ้ ใส่งามอยู่ครับ นี่ครับ เขาลูกกระตาเลย สวยงามครับ ตามดูต่อไปครับ ไกลๆนะครับ รอมาใกล้กันครับ หลบแสงครับหลบแสง เสร็จแล้ว หายครับมันหาย หายไปใส่ หลบไปแล้ว มันหลบครับมันหลบ ที่เห็นร้อยมาอยู่ครับกลางๆ ไกลครับกลางๆลองยิงบ้างครับ โดนบ่ เอาโดนครับโดนโดนโดน โดนแล้วโดนแล้ว ถือใส่นออย่าหลุดเด้อ ใส่สวยครับใส่สวย สวยเลยครับตัวเนี้ย โอ้ ถือหางน้อยเดียว ใส่สวยครับใส่สวย นี่ครับ มาแล้ว นี่ครับ ใส่งามครับโอ้ไข่ครับไข่ครับ ใส่งามครับ ปืนศูนย์ครับ หวานเจี๊ยบไก่วะโอ้หันหลังไปแล้ว โอ้โดนครับโดน ยิงไม่ได้เล็งเลยครับคุณเดช ลุกขึ้นยิงเลยครับ แม่นแล้ววะเพื่อเอาครับ ถือเสยอยู่แล้วครับ หันคางไงพอดีครับเป้า ระยะ10 กว่าเมตรครับ เอากลางล้ำเลยครับ ดอกหนึ่งยังครับ สวยงามอยู่ครับ โอ้ลอยอยู่ไกลคือตัวใหญ่เถอะ นะครับใส่ได้ครับ ใส่มันงามอยู่ครับ หมานคือเก่าครับ บ่ ยิงหัวเลยครับเอ้าถือครับถือ ถูกอยู่ครับมันหลุดหรือ อ๋อยังครับยัง กลางกับบานนะครับ ถือเสร็จแล้ว เป็นตัวหัวครับ หันหน้ามา โอ้เข่าปากเลย แม่นเด้อ เข่าปากอีหลีเด้อนะครับบ่ได้ตัวด้วยนี่ เข่าปากทะลุเหงือกเลยครับ นี่ แม่นเกิน นี่ครับ นี่ครับเข่าปากอีหลีดิ นี่ครับ โอ้ยังแม่นครับ สุดยอดอีหลีวะ นี่ใส่งามเลยครับคุณ นี่ก็ฝ่ามือมันครับ โอ้ยังแม่นครับเนี่ยเห็นปะเข้าปากกันนะ แม่นโพดหัวหน้า หันหน้ามาก็ยิง ปืนก็ย่างแม่น หวานเจี๊ยบสายล่าปลาดับ ลอยอย่างไวเลยครับไป ลอยเข้ามาครับลอยเข้ามาแล้ว โดนไหม น่าจะโดนครับ โดนบ่ โดนอยู่ครับ ถูกอยู่ถูกอยู่ นี่ครับ แต้มสวยครับ สายพันธุ์ครับสายพันธุ์ นี่ครับ สวยงามครับตามดูต่อครับ เป็นในเงาตาครับลองยิงดูครับ โอ้สายบวิ่ง คงบโดนครับ ไกลเกินครับ นู้นลอยกลางๆฝั่งนู้นนะ สองตัวครับ ไม่ค่อยใหญ่ครับ โดนบ่ ไกลเกินครับ เอาโดนอยู่ครับ โอ้แม่นอยู่ ปลามันลอยไวเนี่ยครับยิงดักหน้า ดีมันโดนครับโดนครับ เหยียบ20 เมตรเชือกออก โอ้ลอยไกลที่ว่าตัวใหญ่ ปลาเกลือเลยตัวเนี้ย ซ้อมยิงไปครับ นี่ครับ ใส่ครับ ตามดูต่อครับ โอ้ข้ามหลัง รีบจับครับรีบจับ ข้ามหลังไปเลยครับตัวนี้ ไม่ค่อยใหญ่ครับ